อ่ะมาค่ะวันนี้แอนเตอร์มาอยู่กับแบงค์บ้านนาแล้วก็อันนี้เป็น 2.2 Maxforce Pro คันแรกในประเทศไทยต้องใช้คำนี้นะคะสำหรับคันนี้ 2.2 ต้องถามเขาแล้วแหละกับเจ้าของรถแบงค์ครับ
ครับผม
คันนี้เพิ่งเสร็จตอนแล้วเราก็คันแรก
เพิ่งเสร็จ ใช่ครับ
มันเป็นยังไงกับ 2.2 เครื่องมันเป็นไงมั่ง
เครื่องมันก็บล็อกมันเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับแต่เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนี่ยพอถ่ายไปปุ๊บมันก็จะเห็นว่าเราใช้ต้นหัวฉีด1,900แล้วเราก็ใช้ปั๊ม1,900นะครับแต่ท่อนล่างคือเป็น2.2อยู่แล้ว
ตั้งแต่มาจากศูนย์ บางคนเขาบอกว่าเอ้ย 2.2 เนี่ยมันแบบว่าเขาเหมือน 1.9 มาอัปเกรดหรือเปล่าเป็นเครื่องตัวใหม่บล็อกใหม่ไหมเอาถามแบงก์ก่อน
ครับผม ตัวนี้ก็คือว่าเป็นเครื่องตัวใหม่เลยล่าสุดเลยครับท่อนล่างอุปกรณ์ก็คือว่าใช้ของ2.2 Maxforce เลยครับแต่มีแค่ระบบปั๊มกับหัวฉีดนะครับที่เราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้วิ่งจบ run ก่อนนะครับแล้วส่วนที่ว่าจะให้เราวิ่งแบบว่าแรงไร้ควันในเรื่องของรถโปรนะครับก็ถ้ามีใครมีทุนสนับสนุนก็สนับสนุนเครื่องเรามาสักตัวนึงครับเดี๋ยวจัดการให้ว่าลูกหัวโบเป็นไง
แต่คือตอนนี้เราต้องการความชัวร์ซึ่งมันเอาของ
ใช่ครับ
1.9 บางอย่างมา adapt กับ
ใช่
2.2 ได้ต้องพูดงี้นะคะแต่ถ้าออกมาจากศูนย์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว
ได้ใช่ครับ มันไม่ได้เหมือนกันครับไปคือโปรก็คือโปร
มันคือแบบว่าบล็อกเครื่องไม่เหมือนกันเลย
ใช่ครับใช่ครับ
แต่อันเนี้ยพอมันมาเป็น Pro เนี่ยซึ่งของเล่นมันยังไม่เยอะมากเราก็เลยต้องเอา
ใช่ครับ
1.9 มา adapt กับ
ใช่ครับ
2.2 แล้ว เป็นไงบ้างกับคันนี้ด้วยเพิ่งทำ
ก็ เพิ่งทำเสร็จก็แรงม้าเป็นที่น่าพอใจ600กลาง
600 600 กลางๆบวกๆ 65 บวกๆแล้วพวกนี้ไปบวกเอาเองเท่าไหร่แรง
ๆครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
torque
แรงเขาก็เกือบพันครับผม
อ๋อแรง torque ก็พัน เล็งไว้เลขอะไร
เลี้ยงไว้เลข8ครับแต่ตอนนี้เราลดแรงม้าลงมาเพื่อที่ว่าให้อุปกรณ์มันอยู่ก่อน
8เนี่ยมันเราหวังกันไว้อยู่แล้วแต่ตอนนี้เราหวังว่าให้เข้า402
ใช่ครับ
เมตรก่อน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันอาจจะเลขอะไรไม่รู้แต่ขอให้เข้าเส้นก่อนเพื่อได้ไล่อุปกรณ์ถูก
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เพราะว่าเขาเป็นคนแรกคันแรกเพิ่งเสร็จ body ก็สั่งทำตั้งแต่รู้ว่าจะเปิดตัว
ใช่ครับ ตั้งแต่ ถูกต้องครับ
และเขาทำรอเขาเป็นคนที่ทันเขาเรียกว่าทันทุกอย่างเลย
ครับ
รู้ว่าตัวใหม่จะออกไม่รู้ด้วยว่าเครื่องอะไรแต่ทำ body รอแล้ว
ทำไม่ได้รอก่อนครับ
body คุณทำที่ไหน
เพื่อที่นักจิตปากน้ำครับ
บ้านใหญ่ปากน้ำนี่สีนี้เลยแต่งงมากปกติเนี่ยสีเขียวเนี่ยมันเป็นสีที่เขาชอบ
ครับ
ทำไมคันนี้ถึงเป็นสีเทา
อันนี้ให้บาบูมขับครับให้น้องชายขับ
บูมลายเทพ
ใช่ครับ
ถ้าแบบว่าคนอื่นไม่รู้เรียกไงแต่แอนเตอร์เรียกบูมลายเทพนะซึ่งแม่งไม่เคยโตขึ้นเลยตั้งแต่เห็นวันแรก
ใช่ครับ
ที่ยังเรียนอยู่จนทุกวันนี้มันก็ตัวเท่านั้นแหละ
ใช่ครับ
จนมีครอบมีลูกมีอะไรก็ตัวเท่านี้
จนมีครอบครัว เขาก็ตัวเท่านี้มันเขาเป็นนักแข่งที่รักษาน้ำหนักตัวเองดีมาก
ดีมากครับ
รักษามาตรฐานดีมาก น้ำหนักเนี่ยเขาไม่เกินอยู่แล้วแล้วได้เปรียบเพราะเขาเบา
ไม่เกิน ใช่ครับ
จนพี่ชายรู้สึกว่าตอนนี้แบงค์บอกว่าผมต้องลดแล้วครับแต่เขาผอมลงนะดูผอมลงจริงป่ะ
เดียว
เพียวเพียวเลย กับ22คันนี้คุณทำให้หลายคนเชียร์คุณอยู่นะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ หลายๆคนแบบเฮ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงถ้าอยากเห็นต้องเจอกันวันไหน
ครับ เจอกันวันที่6กันยานี้ครับวันเสาร์นี้ก็คือสนามของ5นะครับผม
งาน Isuzu Race Spirit คันนี้ยังไม่มีรุ่นวิ่งแต่จะไปวิ่งโชว์ให้ดูว่า 22 คันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เขาเรียกว่า modify
ครับ
ก็เต็มที่เท่าที่จะทำได้นะตอนนี้แต่เพราะว่าด้วยอุปกรณ์มันยังไม่มีแบบ
ใช่ครับผม
เยอะมากขนาดนั้น
ยังไม่มีเยอะมากครับเดี๋ยวก็น่าจะเป็นช่วงอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไปเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดดูอีกทีเดี๋ยวดูงานหน้าร้านถ้างานหน้าร้านน้อยๆก็อาจจะมีแบ่งช่างมาทำอะไรครับ
แต่ว่าด้วยถ้าเป็นรถบ้านสเต็ปรถบ้านไม่ต้องกลัว
ครับ ไม่ต้องกลัวครับมาได้ตลอดใช่ครับผม
มาหาผมได้เลยผ่านมือผมมาเป็นร้อยคันแล้วนี่ขออนุญาตดูภายในเฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยติดอะไรเนี่ย
ใช่ครับ โอ้ย โอ้โห
คุณติดโอ้โหคุณก็มาเบียดอยู่เนี่ยอยู่กันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
ห่างกันไม่ได้จริง
น้ำมันเครื่องซิกนายครับผม
คุณใช้ไหม
ใช้ครับผม
ที่นี่ค่อนข้างใช้แล้วก็รถแข่งใช้ด้วย
รถแข่งใช้ด้วยครับรถหน้าบ้านก็มีมาถ่ายไปหลายคันมากแล้วนะครับสำหรับรถที่มาทำก็เป็นพวก 1.9 2.2 อ่ะก็คือเริ่มถ่ายไปบ้างแล้วใช่
มาได้เลยถ้าเป็นเครื่องแบบเขาเรียกว่าดีเซล
ใช่ครับ
หรือว่านี่มอไซค์ที่นี่ก็มีเขาบอกว่าที่นี่มอไซค์เยอะ
ใช่ครับ มอเตอร์ไซค์เยอะ
ก็ทำด้วยวัยรุ่นเยอะสามารถมาได้
วัยรุ่นเยอะวัยรุ่นเยอะ ใช่ครับวัยรุ่นมาแบ่งไปมาอะไรไปได้ครับ
ถ้าคุณรถแข่งก็ใช้
ใช่ครับ
ถ้าคุณอยากแบบว่าเฮ้ยใครอยากใช้ตอนนี้กำลังเป็นกระแสสำหรับ Six Energy Oil
ครับ
หูกระแสแบบดังมากเยอะมากนะคะถ้าใครอยากมาเปลี่ยนไม่อยากตกเทรนด์แอนเตอร์แนะนำร้านแบงค์บ้านนามีแล้ว อยากจะใช้ตัวไหนไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีนี่ inbox มาหาเขาเดี๋ยวเขาจะแนะนำเอง
ใช่ครับ สอบถามได้ครับว่าอยากจะใช้เป็นตัวไหนนะแต่ที่ผมก็จะเลือกตัวที่แบบว่าดีที่สุด
เหมาะกับรถคุณ
<laughs> ใช่ครับ
เพราะว่ามันอยู่ระยะการใช้งาน
ใช่ครับผม
ไม่เหมือนกันถ้าใช้งานมากหน่อย
ใช่ ผมเป็นอู่ modify ที่แต่งรถด้วยอะไรด้วยผมก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องที่เกรดดี
ดีแน่อันนี้เขาการันตีเองนะ
ใช่ครับ ครับผม
สำหรับช่างเขาการันตีแล้วว่าดีจริงสามารถมาเปลี่ยนได้เขาแยกไปดูบึบภายใน
ครับ
หล่อกว่านี้มีอีกไหมตอนนี้หล่อที่สุดแล้วนะสำหรับวันที่22นะโหโปร 2.2 Max Force โอ้โห เกียร์
เกียร์ซิ่งป่าแดงครับ
ซิ่งป่าแดง
ใช่ครับ
โอ้โห หล่อปะล่ะอันนี้ใช้กี่เกียร์คะ5เกียร์
ออกใช่ครับ5เกียร์ครับออกสอง
ออก 2 3 4 5ทรงนั่งนี่ไม่ต้องกลัวเอ้ยทำไมทรงแบบเฮ้ยดูแบบกระทัดรัดคนขับกระทัดรัดค่ะน่ารักบูมไรเทพกระทัดรัดมาก
ใช่ครับใช่ครับ คนขับกับทัศรัต คนขับบอกว่าสั่งเบาะให้ใหม่หน่อยเบาะใหญ่ไป
บ่อใหญ่ไป
ใช่ครับ
อันนี้บ่ออะไรเนี่ย
เบาะเกอร์กี้แดงครับ
ขนาดเท่าไหร่
ขนาดน่าจะ417ครับเพราะว่าผมใช้อยู่ตอนแรกครับใช่ครับ
417 อ๋อเขาต้องใช้แค่415 413
413ใช่ครับเดี๋ยวเราสั่งใหม่ให้เป็นสีเขียวบอกแล้ว
ใช่ถ้า 415พี่ใช้ได้นะแต่ถ้า413พี่นั่งไม่ได้แล้ว นี่ค่ะก็มันก็จะมีแบบสำหรับให้ตรงรุ่นสำหรับคนขับ
ครับ ใช่ครับ
ก็ดูอุ๊ย อินเตอร์น้ำโอ้ยเขาใช้ใหญ่อยู่นะเรายังลูกเดียวอยู่เลย
อืม
นี่สวยมันจะพูดคำไหนสวยสวยมากค่ะถ้าอยากจะเห็นคันนี้วิ่ง แนะนำคันเดียวงาน Isuzu Race Spirit ได้เห็นคันนี้แน่นอนเขาบอกว่าคันนี้อยู่ที่นี่นะอยู่ที่ท้ายนะ
อยู่ที่ท้ายครับ
มันจะสวยตอนกลางร่ม
ใช่ครับ
เขาบอกว่าจุดแบบว่าที่ต้องจับตามอง
แบบ
รถแข่งต้องมองไหนกลางร่ม
กลางร่มใช่ครับ
พอเข้า400ไปแล้วเนี่ย402เนี่ยเขาจะเห็นเวลาแล้วก็จะเห็นร่มเขาบอกว่าร่มอันนี้เป็นร่มธงชาติไทยด้วย
ใช่ เห็นร่ม ใช่ลูกพี่บอกมาเหมือนกันนะ
เอาบอกแต่เรายังไม่เห็นเพราะเรายังไม่เคยกลาง
เรายังไม่เห็นเรายังไม่เคยกลาง
เดี๋ยวเราจะมาเห็นพร้อมกัน
ใช่ครับ
มันอาจจะเห็นในคลิปตอนซ้อมก่อนหรือว่าจะไปเห็นวันงานที่6เลยก็ได้
ใช่ครับ ใช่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 
อีกหนึ่งคันฝากติดตามนะคะเป็นคันแรกคันเดียวในประเทศไทยสำหรับ
ต้องโป
2.2 Max Force Pro
ใช่ครับ
ไม่รู้จะพูดชื่อรุ่นยังไง
<laughs> ยังไม่เปิดชื่อรุ่นมาเดี๋ยวรอปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เพราะเขายังไม่เปิดชื่อรุ่นตอนนี้เราอาจจะต้องตั้งชื่อรุ่นกันเอง
ตั้งชื่อรุ่นกันเองไปก่อน
ตอนนี้แบงค์มานามีครบแล้ว
ครบแล้ว
สำหรับแบบ 2.2 ถ้าใครอยากจะมาให้ modify หรือว่าอยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอยากให้ตืดตืดหน่อยมาได้
ครับ เต็มที่ครับผมเพราะตอนนี้อุปกรณ์ของเรามีพร้อมหน้าร้านคือพร้อมอะมาวันเดียวเสร็จอะ
เดี๋ยวพาไปดู